แต่ไม่ได้เรียงตามเลขนะครับ ก็จะขึ้นก่อนขึ้นหลังก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะทำฉลากให้ เสร็จแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นเวลาซ้อม เดี๋ยวจะวอร์มเสียงกันแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา
เล่นใช่ไหมมันอาจจะทำให้เราอะแบบว่า ทำให้เพลงอะมันนิ่งทั้งหมดแล้วเราก็ลืมในสิ่งที่เราซ้อมไปสิ่งที่ต้องมีอย่างแรกคือพลอยต้องมีสติก่อนหายใจลึกๆสามทีค่อยๆคิดทบทวนในสิ่งที่เอ่อเราซ้อมมาว่ามีจุดไหนบ้างอ่ะเราก็จะ
เราไป ริมน้ำสงบสาสงบ
เอาใหม่นะ
องุ่นที่กลั่นออกมา
แต่ว่าเราไม่ต้องกระแทกเสียงนะ
คือ องุ่นที่กลั่นออกมา
ใช่
โปรดประทานพรที่ครบครัน ข้านั้นจะเป็นเช่นพระองค์ คือของขวัญที่เราได้รับมาคือเสียงภาวนาที่เราขับขานคือทวงทำนองแห่งความชื่นบานที่มาจากใจ
บทเพลงที่ยังคงอยู่ในใจ คือความห่วงใยจากใครคนนั้น
ขอพระองค์ทรงเป็นกำลัง และบทเพลงของข้าพเจ้า
พระองค์พาให้เราหนทาง
ตอนที่เรารู้ผลตอนตอนที่เรารู้ผลครั้งแรกที่เราผ่านรอบ final ในรุ่น Kids นะคะรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะร้องลั่นหมู่บ้านเลยค่ะกรี๊ดลั่นหมู่บ้าน
หนูก็ดีใจค่ะนั่งลุ้นจับมือพี่แล้วก็แบบกรี๊ดลั่นเลยค่ะ
ก็ดีใจค่ะก็กรี๊ดเหมือนกัน
เออพอถึงวันนี้เตรียมตัวยังไงกันมาบ้างอะคะ
ก็ แต่งชุดค่ะ
ก่อนหน้านี้คือแบบเตรียมตัวร้องเพลงคือเตรียมตัวที่จะประกวดรอบสุดท้ายยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่รู้ค่ะ ก็ ซ้อมเป็นบางวันค่ะให้คุณครูสอนค่ะเพลงแทนชีวิตค่ะก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีค่ะ
ก็หนูก็ฝึกทุกวันค่ะร้องแล้วก็ให้น้าเล่นเปียโนให้ค่ะก็ฝึกร้องเพลงพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยค่ะ
ก็ฝึกบางวันค่ะให้ลุง เล่นให้ค่ะแล้วก็ ร้องเพลงให้เราไปป่าวประกาศค่ะ
คิดว่ากิจกรรมเนี้ยเราได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างอะคะ
ได้ประสบการณ์ที่ดีค่ะแล้วก็มีเพื่อนใหม่ๆมาค่ะ
ได้เพื่อนใหม่ๆและได้ประสบการณ์ด้านร้องเพลงอีกด้วยค่ะ
ได้เพื่อนใหม่แล้วก็ประสบการณ์มากมายค่ะ
ผู้เข้ารอบสุดท้ายอะค่ะสามคนสุดท้ายในรุ่นยูทน้องๆรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะแบบว่ามาถึงรอบสุดท้ายขนาดนี้ค่ะ
สำหรับป่านนะคะ ป่านก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็แบบดีใจ แล้วก็ต้องเตรียมตัวซ้อมรอบต่อไปเผื่อด้วยด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ตื่นเต้น
เราคิดว่ากิจกรรมเนี้ยค่ะ เราได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างอะคะ
ก็สำหรับป่านนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยป่านได้รู้จักพี่ๆและน้องๆ แล้วก็ น้องๆน่าแบบน่ารักทุกคนเลย ได้รู้จักพี่ๆทุกคนเลยแบบน่ารักมากได้เขาเรียกว่าอะไรอะได้เพื่อนใหม่ แล้วก็ได้ประสบการณ์ได้เทคนิคดีๆจากคุณครูแล้วก็โค้ชค่ะ
ค่ะ อย่างที่ป่านบอกนะคะ ก็ได้มิตรภาพดีๆจากทุกๆคน ได้จากทีมงาน ได้จากพี่ๆพ่อคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่พี่ก่อน พี่ดีไหมคะ ได้ได้เทคนิคมาดีๆเยอะมากๆค่ะ
ค่ะก็ได้เจอคนใหม่ๆที่แบบว่าช่วยเหลือเราในการร้องเพลงอะค่ะเราก็จะได้พัฒนาศักยภาพในด้านนี้ค่ะแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ด้วยค่ะเพราะไม่เคยประกวดเลยค่ะ
พระเจ้าให้ความอุ่นใจ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ยามที่ข้าพระองค์นั้นสิ้นเรี่ยวแรง ขอพระองค์ทรงเดินเคียงข้าง โปรดอย่าล้างเลยห่างไกล ข้าขอถวายดวงใจและสรรเสริญพระองค์ ให้เราไปป่าวประกาศพระนามพระเจ้า ผู้ทรงรักชาวเราตราบนิรันดร์กาล ให้เราไปป่าวประกาศพระวรสารและเป็นพยานด้วยแบบอย่างคริสตชน คืนนั้นเงียบสนิท คืนนั้นศักดิ์สิทธิ์ ชุ่มผ้าบาง เตือนใจพรัน พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ ได้ยินเสียงเรียกนามของข้า และข้ารู้ว่าคือพระองค์ โปรดทรงตรัสเถิดนา และข้าจะทำตามน้ำพระทัย โปรดให้ข้าได้กล้า เปลี่ยนชีวาและหัวใจใหม่ ที่เปี่ยมด้วยรักและความเข้าใจ เหมือนดังพระทัยพระองค์ หยดน้ำที่หลั่งลงในพระโลหิต คือชีวิตของลูกที่มอบถวาย อาจไม่มีค่าใดเทียบเทียมพระองค์ แต่ขอเพี
ยงลูกได้ร่วมส่วนในบูชา
ผู้ชนะเลิศนะครับ ระดับนะครับรุ่นคิสนะครับ The Voice นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่ วี เค สี่ นะครับ วิชาดาส่องแสง ขอแสดงความยินดีกับน้องวิชาดานะครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ โอเค เก่งมากลูกเก่งมากครับ ผู้ที่ชนะเลิศนะครับ The Voice เสียงภาวนาปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นเยาวชนนะครับ ได้แก่ โอเค วี วาย หก ปิยสาทีเจริญนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และหลายๆคนก็บอกว่าน้องสายป่านเป็นตัวเต็งนะครับ โอ้อย่างที่เมื่อกี้เราได้ฟังเสียงผู้ปกครองเนาะ แล้วก็ ในห้องประชุมแห่งนี้เราก็เชื่อว่าทุกคนชื่นชม แล้วพ่อเองก็ไม่คิดว่ามันจะดีมากขนาดนี้ อย่างที่บอกจัดมาครั้งนี้ครั้งที่สามดีที่สุดที่เราจัดมา <laughs> นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ ผลได้เกินคาดด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าอย่างที่เราต้องการเลยนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่มีส่วนในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
กิจกรรมวันนี้ดีใจไหมคะที่ตัวเองได้ที่หนึ่ง
ดีใจค่ะ
ตอนที่กรรมการประกาศตอนที่เขาประกาศชื่อหนูหนูรู้สึกไง
ตกใจค่ะ ก็ แล้วเขาบอกว่าให้เดินขึ้นไปก็หนูก็ปากสั่นค่ะ
อ่าแล้วรางวัลนี้อยากขอบคุณใครบ้าง
ขอบคุณผู้ที่สอนหนูค่ะ แล้วก็แม่แล้วก็เจ้ค่ะ
โอเค มีอะไรจะมอบให้รางวัลนี้ใครเป็นพิเศษป่ะ
ให้แม่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ โอเค
ค่ะก็สำหรับป่านนะคะ ก็ตอนที่ประกาศชื่อเนาะก็ตื่นเต้นแล้วก็ตกใจมากเลยค่ะ แล้วก็ ดีใจมากๆค่ะที่แบบทำได้ค่ะ
เราอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณอย่างที่บอกไปเลย ต้องขอบคุณทั้งครอบครัวก่อนเพราะว่าที่เข้าใจเนาะแล้วแบบให้ป่านได้มีโอกาสมาร่วมร้องเพลงนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทางที่จัดงานค่ะที่เปิดโอกาสให้แบบป่านได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ จริงๆต้องขอบคุณคุณครูด้วยที่แบบ train มาขอบคุณโค้ชทุกคนที่แบบ train หนูมาแล้ว ที่สำคัญที่สุดเลยต้องขอบคุณตัวเองที่สู้มาจนถึงวันนี้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ เพราะว่าเออโครงการนี้เป็นโครงการที่อบอุ่นมากๆค่ะ ก็อยากให้จะให้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราค่ะ